อ่ะ มาต่อกันเลย ก็หลังจากเมื่อกี้ เรามีการไปปรับปรุงตัวโบรกเกอร์เรานิดหน่อยเพื่อให้สามารถใช้กับ Pure JavaScript อย่างนี้ได้เนาะ อ่ะอันนี้เราก็ตัดกลับมาในส่วนของ index dot html ก็คือจะเป็นฝั่ง ฝั่งเว็บไซต์เนาะเนี่ยที่เป็น ยู ไอ ตัวนี้ อ่ะ ผมจะให้ดูตัว ยู ไอ คร่าวๆ สิ่งที่ผมทำก็ไม่มีอะไร ผมสร้าง center ขึ้นมาตัวหนึ่งมี ไอ ดี เนาะมี display เพื่อจะ inner เอช ที เอ็ม แอล เข้าไป inner ก็คือ inner ตัวไอ้เจ้าปุ่มเนี้ยเข้าไป สี่ ตัวผมใช้วิธีการ loop เนาะ loop สี่ ครั้ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้ง แล้วก็ยัดตัวเนี้ยบวก บวกเท่ากับเข้าไปก็จะบวกเข้าไป สี่ อัน ตัว value ก็ใช้เป็นตัว i นะมาดู value นิดหนึ่ง อันนี้ให้ดู ยู ไอ แบบเร็วๆเนาะเพราะ ยู ไอ เราไม่ได้มาพูดถึงในในคลิปนี้เราไม่ได้ทำ ยู ไอ เนาะอ่ะผมทำอย่างง่ายเลยมันก็จะ add เข้ามา สี่ ตัวเนาะเนี่ย ตัว value ก็จะตามนั่นเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู logic ดีกว่า อ่ะ ขั้นแรกเนาะให้เพื่อนๆไปเลือกใช้ เอ่อ เอ็ม คิว ที Client อ่ะมันขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้นะว่า เพื่อนใช้ library หรือว่าเอ่อ อันนี้ของของของเจ้าไหนเนาะ การการเขียนก็จะแตกต่างกันไป อย่างตัวเนี้ยผม มาลองใช้แบบ Paho การเขียนก็จะอย่างนี้ อ่ะอันดับแรกก็ให้เพื่อนๆไป หา library มา ซี ดี เอ็น เนาะ ผมใช้เป็น ซี ดี เอ็น เลยมาแปะตรงๆเลย อ่าแล้วในสคริปต์ตัวต่อมาก็คือ ผมสร้างตัวแปร client ขึ้นมาตัวหนึ่ง มารับอ่า connection อ่าใน connection มีอะไรบ้าง Paho เอ็ม คิว ที client ก็จะมี host เนาะตัวเนี้ย host ของเพื่อนๆแล้วก็ port อ่าแล้วตัวนี้จะเป็น ไอ ดี นะ จะเป็น ไอ ดี ที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อเข้าไป ในที่นี้ผมตั้งให้เขาเป็น master เนาะ อ่ะเรามาดูที่ตัวนี้นิดหนึ่งนี่ครับ นี่ผมผมอ่า log console log ไว้นะว่ามีใครเชื่อมต่อเข้ามา ตอนนี้ก็มีไอ้เจ้า Arduino หนึ่งตัวแล้วก็ไอ้หน้าเว็บไซต์ โอเค พอเพื่อน สร้างอย่างนี้เสร็จอ๋อ ก็มาเรียก set callback function เนาะ callback handle ก็คือเป็น ถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จก็คือ lost แล้วก็เมื่อมีข้อความส่งเข้ามา ก็จะเท่ากับไปที่ฟังก์ชัน ต่างๆ ที่เราตั้งไว้เนาะก็ไม่มีอะไรครับ ฟังก์ชันมันก็ตามนี้เลยเพื่อสามารถ pause แล้วก็เขียนตามได้เลย ผมจะไม่อธิบายกันเนาะตรงนี้เพราะมันก็มันเอาไว้เอาไว้ debug ดูนั่นแหละ อ่ะเรามาดูที่บรรทัดนี้ดีกว่า บรรทัดที่ เจ็ดสิบห้านี่ครับ ตรงนี้ client ก็คือไอ้ตัวนี้เนาะตัวเดียวกัน connect อ่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี username password ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ on success แล้วก็ เรียกใช้ฟังก์ชันนี้ อ่าในฟังก์ชันนี้ผมจะ console log มาว่า on connect แล้วก็ให้เขา subscribe ไปที่ topic ที่ชื่อว่า room หนึ่ง slash fan อ่าก็คือเมื่อ connect ถูกต้อง connect ผ่านผมให้เขา subscribe ไว้เลย ที่ช่องนี้แหละ topic ตัวนี้แหละ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ ก็ไอตัว display เมื่อกี้ก็ display ไปแล้ว อ่าก็จะมี logic ตรงนี้นิดนึง เราจะทำยังไงในการมาอ่าวิธีการที่จะมารับฟังว่าปุ่มเนาะเรากดปุ่มไหน ผมผมก็เลยเลือกใช้วิธีนี้เนาะเลือกใช้วิธีการแบบ query selector all select มันทั้งหมด โดย select ไปที่ input ที่เป็น type checkbox อ่าก็คือไอ้พวกนี้แหละ สี่ ตัวเมื่อกี้ เก็บมาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า switcher มี s อ่าเห็นไหมครับเขาจะ return ออกมาถ้าเราใช้ query selector all เขาจะ return ออกมาเป็น node list ก็คือเป็นค่าของของไอ้พวกเนี้ยเป็น node ออกมาเลย สี่ ตัว ผมก็เลยวิธีการผมก็เอามา loop โดยเลือกใช้ loop ที่เป็น for each เนาะเขาจะมี callback ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งเป็น checkbox เนาะผมก็เลยเอา checkbox อ่าในข้างในเนาะ checkbox มา add event listener มาดู event ที่ชื่อว่า change change ป่ะ change เนาะ change change เออ change ก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอ่าแต่มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เรากดนั่นแหละไอ้ตัวไหนเรากดมันก็จะเปลี่ยนแปลงก็จะมีอีเวนต์โผล่ขึ้นมา ในพอข้างในเนาะก็จะมี callback ตัวหนึ่งก็คือ event ข้างในก็ผมจะเลือกใช้ event target value value ก็คือค่าตรงนี้แหละ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอ่ามี สี่ อัน แต่เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะ อยู่ในในอยู่ในหมวดของ index อ่าผมก็จะ set Pahu Pahu M Q T T message เลือกใช้ event จุดไปที่ target แล้วก็จุด value ผมกดปุ่มที่ หนึ่ง ผมจะได้ value ศูนย์ นะอ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าผมกดเนาะอ่ามันก็จะเก็บมาอยู่ในนี้ ผมเก็บไว้ใน message อ่าแล้วบรรทัดนี้สำคัญนะ บรรทัดนี้มันก็จะหมายถึงเป็นเอ่อ topic ที่เราจะ publish ออกไปก็คือจะจะส่งออกไปที่ topic นี้อ่าเนี่ย destination name อ่าเพื่อนต้องต้องกำหนดตรงนี้ถูกว่าไอ้ message ตัวเนี้ยเราจะส่งไปที่ topic ไหน ผมจะส่งไปที่ topic ที่ชื่อว่า room หนึ่ง slash fan แล้วก็เรียกใช้ client send ส่ง message เข้าไป อ่ะแค่นี้เลย อันนี้จะเป็น logic ของฝั่งผมผมถือให้ถือว่าให้เขาเป็น master แล้วกันเนาะเป็นเป็นผู้สั่งการแล้วกัน หลักๆ เขาจะเป็นผู้สั่งการ ในตอนนี้ อ่า